แล้วก็เราก็ต้องรีวิวแค่นี้
เออแต่ม้ามันต้องมาในวินก่อนเอาเนื้อสเต็ก
เร็วเอามะพร้าว มีแค่นี้
<laughs>
เป็นเป็น ถ้าการนายเป็นเนื้อแก่กันสามอันกล้าไหม
อะไร
นายเป็นเนื้อแก่กันสามอันกล้าไหม
ได้ ตอนนี้อัดคลิปไม่เลิกอะ
ใช่
ไปฉันไปหาตามฆ่าสัตว์อะไรนั่นน่ะ
เนื้อแก่สามอันอยู่ไหน
อะไรพี่ซ่า
เนื้อแก่สามอัน อยู่ไหน
แกะเนื้อแกะดิบเนื้อแกะสุก
ไก่จู
ไป
ไหนวะ ที่ไหนวะ
ไปบ้าน
ฮะ
อยู่บ้านอยู่บ้านแล้วใช่ไหม
มา นี่ ไหนกับอัน
ทำไมมันแหนกแปลกๆ
มันมีกี่อัน
โอเคตอนนี้ตอนนี้ฉันมีสี่อัน
ตอนนี้ก็มีแปดอัน
เพราะเพราะฉันกินเหนือห้าอัน
โอ้โห
นึกว่าเจ็ดอันวะ
ขาดแคลนบ่อกันใช่ไหม แล้วมีหนึ่งบาดูโจ
เดี๋ยวเดี๋ยวคราวนี้เราตามหน้า ตามหน้าสัตว์
ก็ไปแล้วนะ
ไปไหน
ไปหาสิ่งที่เรียกว่า
ว่า
ดีวีน
แล้วก็ไปสตังฮอหรือเปล่า ฉันจะฝากฉันจะฝากสำน้ำหน้า skeleton ที่มันยิงฉันอะ จะขอ
เออกูพอดีเลย
ฉันขอไปฝากสำน้ำหน้า skeleton ที่มันฆ่าฉันได้ไหม โห จะหนักเกินไปนะ อาจารย์อยู่ไหน
โอเคพอฟูไอรอนกล้าแล้ว
มาคราวนี้ฉันขอเป็น full iron ได้ไหม
ไม่ใช่ ฉันหาแผลเลยให้ฉันก่อน โอเคไหม ถ้ามันไปอัปเกรดไอ้นั้นได้ไหม
อัปเดตนะ
เริ่มค่ะ นาย เรามีใน ขอไปหาเด็กแกะ แปะ บัวไม่เห็น โหสอบนี่
โอ้
เฮ้ย แปะ
ไอ spider
เก็บปอบนี่เฮ้ยเหรอ ดู
น่ะ
อุ้ย อุ้ย
เอาเด็กผี
อะไรอะไรคะ
ตกลาวาไปอย่ามาอย่ามา
เออ
ฉากที่ขำที่สุด ที่เคยเจอมา
ข้าจะไหนวะ ข้าขังก่อน
ฝากสมน้ำหน้าเป็นเวลายี่สิบแปดนาทีใช่ไหม
ฮะ เมื่อกี้เกือบตายนะพ่อหรอ
เมื่อกี้เกือบตายอย่าไปฝากสมน้ำหน้าเถอะเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราถูกเวรกรรมตามทัน
ค่ะ
น้องอยู่ไหนอะตอนนี้นาย
ที่ไหนวะ
เฮ้ยกระตุก อุ้ย วายนะเฮ้ยหัวใจเกือบวาย แบบนี้คนอันตรายไหมน่ะ
ใช่
คุณเน็กคุณเน็ก มีสองอันโอ้ ของดี ของดีในของชั่วมาเนี่ย
ไม่รู้
เอาจริงๆใครมีพิซซ่าขุดทอง น่ามี pickaxe นี่นี่
ไม่
นี่ทองทองอยู่บน ทองอยู่บนหัว
ตรงนี้ ลูกคอนตรงนี้ แล้วแป๊บนึงมันจะมีกับการนายพราน
อืม เฮียกับดักนาพานี่ตกนาวานี่เวนเลยนะ
อู้คอนเยอะ
แบบนี้ไม่รู้ว่าจะตายไปกี่ครั้งเนี่ย ตอนนี้ก็พักที่เท่าไหร่วะไม่รู้อะ
ก้อยป้าที่หลัน
เดี๋ยวค่อยนับใหม่ เดี๋ยวค่อยไปนับพักก็ได้ จะให้มันเซาซีแสนเอาน่ะ
คอนแค่นี้น่าจะพอนะ
เรายังไม่มีทองอยู่เดี๋ยวเอาไปนะ
มันก็มีทอนแค่
มันไม่เจอมันไม่เจออะไรเลยนะปักทัดมาตั้งขนาดนี้
สิบสอง
เออ
ไม่รู้
เจอเน็ก ใครเห็นเพชรก็บอกด้วยนะ
อ๋อไม่เห็น
ใช่ ใครเห็นเพชรก็บอกด้วยนะ